สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี บึงกาฬ นครพนม สกลนคร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้วัดได้ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองศูนย์ เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอยู่ต่ำกว่าตลิ่งฝั่งขวา อำเภอวารินชำราบอยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์ เมตร อัตราการไหล หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำมีอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ สถานการณ์อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง โครงการชลประทานอุบลราชธานี จำนวน สิบสาม อ่าง มีความจุ หนึ่งร้อยสามสิบจุดหนึ่งสองสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำในปัจจุบัน หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปดสาม ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสองสี่เก้า ของความจุ ปริมาณน้ำใช้การ หนึ่งร้อยสามจุดห้าสองสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดห้าห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุ มีปริมาณมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดสองเก้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ทุกท่านสามารถติดตามสถานการณ์น้ำเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไอ ดี เจ็ด ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทาง หนึ่งสี่หกศูนย์ เรื่องน้ำถามเรา ค่านิยมกรมชลประทาน เก่งงาน เก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสาน เชี่ยวชาญงานที่ทำ นำประโยชน์สู่ประชาชน สาวิตรีสมสุขรายงาน
กรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสาน เชี่ยวชาญงานที่ทำ นำประโยชน์สู่ประชาชน